สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติและท่านสักขีพยานนะคะ
ประสบความสำเร็จไปด้วยดีกับงานประกาศผลรางวัล TOT iptv แจกฟรี iPhone 6 plus ทุกเดือนกับดูหนังบุฟเฟ่ที่ TOT Studio บริษัท TOT จำกัดมหาชน สำนักงานใหญ่ ถนนแจ้งวัฒนะ เมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมรายการได้แก่ ลูกค้า TOT iptv ที่สมัครแพ็กเกจดูหนังบุฟเฟ่ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2557 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2558 รับ 1 สิทธิ์ในการลุ้นรับของรางวัล รวมมูลค่ามากกว่า 260,000 บาท ภายในงานมีการสุ่มจับรางวัลต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติและสักขีพยาน TOT iptv ขอร่วมแสดงความยินดีกับ 2 ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลสูงสุดเป็นโทรศัพท์มือถือ iPhone 6 plus ขนาด 16 กิก มูลค่ารางวัลละ 29,450 บาท ท่านละ 1 รางวัล ได้แก่ คุณพงษ์รัตน์ศรีธราวัน และคุณสุภาพศรีลพิพัฒน์ ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมรายการ สามารถตรวจสอบประกาศผลผู้โชคดี รางวัลอื่น ๆ ได้ทางเว็บไซต์ www.totiptv.com และ Facebook Fanpage TOT iptv
ในนามของบริษัท TOT นะคะ ก็รู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งที่ลูกค้าได้ใช้บริการ TOT iptv มาเป็นเวลานานนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ได้รางวัลรายการส่งเสริมการขายในวันนี้นะคะ
ทางบริษัท TOT iptv ของเรานะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราอย่างดีมาตลอด แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่มีเสียงตอบรับที่ดีกับบริการดูหนังบุฟเฟ่ซึ่งเป็นบริการที่เราตั้งใจคัดเลือกมามอบให้กับลูกค้า เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ ๆ ในการรับชมทีวีเพื่อความบันเทิงของทุกคนนะคะ แล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับลูกค้าที่ได้รางวัลทั้ง iPhone แล้วก็รางวัลอื่น ๆ จากโครงการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย ทางเราก็หวังว่าลูกค้านะคะจะยังให้การสนับสนุนที่ดีกับบริษัทของเราต่อไป แล้วก็บริษัทของเราจะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาบริการใหม่ๆ เพื่อมอบความสุขให้แก่ลูกค้าทุกท่านค่ะ
ติดตามข่าวสารพร้อมกิจกรรมดีๆ จาก TOT iptv ได้ในโอกาสต่อไป